สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนั่งอยู่กับหุ่นเทพนะคะที่จะไปประดับตกแต่งต้นเทียนอีกทีหนึ่งสำหรับปีนี้นะคะแล้วก็ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะทำความรู้จักกับช่างเทียนเจ้าของหุ่นเทพตัวนี้แหละนะคะและที่สำคัญมีรางวัลการันตีด้วยนะคะคือปี 2553 เนี่ยได้รับรางวัลที่ 1 มาแล้วนะคะผู้ที่เราจะพามาพบและก็พูดคุยก็คืออาจารย์สุคม เชาวฤทธิ์นะคะอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นให้อาจารย์พูดถึงความภาคภูมิใจกับรางวัลล่าสุดที่ได้รับก่อนคิดว่ามันมีความพิเศษอะไรยังไงตรงไหนทำไมถึงได้รับรางวัลคะอาจารย์
อันนี้มันคงจะเป็นความลงตัวความสมบูรณ์แบบของรูปแบบงานก็คือ การวางภาพวางอะไรด้วยแล้วก็ งานออกมาเสร็จสมบูรณ์ก็คือความละเอียด อันนี้
อืม
งานที่พิมพ์มันก็จะเน้นถึง ความละเอียด
อืม
ความมีระเบียบ
ค่ะรางวัลที่อาจารย์ได้รับนี่คือเป็นประเภทติดพิมพ์
ครับผม
ค่ะแล้วอาจารย์เริ่มที่จะมาเป็นช่างเทียนประเภทติดพิมพ์เนี่ยนานหรือยังคะ
ประมาณ25 ปี25 ปีที่แล้วมาเริ่มต้นมา
โอ้ เริ่มยังไงคะอาจารย์อยู่ๆเข้ามาสนใจหรือว่าไปเรียนมาหรือยังไง
ก็อันนี้นะเริ่มต้นเลยจริงๆก็คือ คุ้มวัดบุรพานี่ คือผู้ใหญ่บ้าน ก็จะเป็นผู้นำ ของชาวบ้านนี่พากันทำต้นเทียนไปประกวดอยู่ทุ่งศรีเมือง
อืม
ทุกปีซึ่งตอนนั้นก็เป็นวัยรุ่นอยู่ก็ไปดูเขาทำอยู่ข้างบ้านอยู่โรงเรียนสุระ
ค่ะ
ทีนี้ก็ทำไปก็ดูไปก็เลยขอเขาทำ
อืม
ก็
ทั้งๆที่ยังไม่เคยทำเลย
ยังไม่เคยทำ เขาขอเขาทำ
ชอบ
ทีแรกเลยก็เขาก็ไม่ให้ทำหรอกเขาบอกกลัวมันจะพัง
<laughs> ค่ะ
ไอ้ผมก็ ทำไมวะ ขอทำแค่นี้ไม่ได้ก็ พูดถึงไปหัดทำเองอยู่บ้านเหมือนกัน
อ
แต่มันืคือทำแบบไม่มีใครแนะนำ
ม โอ้แสดงว่าใฝ่มากเลยอืม
ก็พอดีตอนนั้นหลังจากนั้นมาก็เป็นพี่ต้อม ตอนนี้แกเสียชีวิตแล้วล่ะ
ค่ะ
ลูกผู้ใหญ่บ้านลูกอาจารย์สุรินทร์อยู่ แกก็เลยว่าไปตามผมมาเห็นอยากทำไปตามมาทำด้วย
งั้นต้องนึกขอบคุณแกถึงทุกวันนี้
ตอนนั้น ครับปี 2528 นี่แหละที่แกไปตามผมออกมา แกบอกมานี่หน่อยมาทำช่วยพี่หน่อยแกบอกก็เลยมาทำกับแก
อืม
แล้วก็ปี 2529 ก็มี อาจารย์วีระนวลใหญ่ซึ่งแกแต่ก่อนแกทำอยู่วัดเลียบ
อืม
แกก็มาพาทำแกก็มาสอนมาแนะนำวิธีทำก็ถือว่าเป็นอาจารย์ผมคนหนึ่ง แล้วก็เพื่อนก็พาไปทำอยู่วัดนาควายปี 2530 ปีนั้นวัดนาควายก็ได้รางวัลชนะเลิศมา หลังจากนั้นมาผมก็เริ่มมาทำเอง
อืม อืม
ก็คือก็มาเริ่มจัดทีมงานขึ้นมามาทำ คือ ตอนนั้นอาจารย์แกบอกว่าตาแกไม่ดีแกไม่อยากทำแล้วพวกผมก็พากันทำกับพวกน้องๆครับ
อืม
พี่ๆน้องๆ
ค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยที่เราได้ทำมา
ครับผม ครับ
จนถึงวันนี้ก็กว่า25ปีแล้ว
ครับผม
ปีล่าสุดเนี่ยอาจารย์ก็ได้รับรางวัล ทำให้กับ
วัดเมืองเดชครับครับผมครับผม
วัดเมืองเดชใช่ไหมคะ นอกเหนือจากรางวัลนี้อาจารย์มีผลงานอื่นๆอีกไหมเล่าสู่กันฟังบ้างเผื่อเราจะตามไปดู
ก็ คือ เฉพาะที่อยู่ในจังหวัดบนก็คือมันก็มี ตั้งแต่เริ่มทำมาก็มีผลงานมาตลอด
อืม
ก็ เอาเริ่มจากปี 2529 ที่เริ่มทำมาก็ปีนั้นได้รองชนะเลิศอันดับ2 แล้วก็
อืม
2530 เป็นรางวัลชนะเลิศครั้งแรก เลยที่คือทำอยู่2 ปีก็ได้รางวัลชนะเลิศแล้ว
อืม
หลังจากนั้นมาก็ติดรางวัลมาตลอด ก็ ตลอด30 ปีมานี่คนที่มีรางวัลชนะเลิศเยอะที่สุด ถ้าเป็นช่าง ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเยอะที่สุดคือผม
อืม
แล้วก็ผมเคยทำ
หมายถึงประเภทติดพิมพ์ด้วยใช่ไหมคะอืม
ครับผม ชนะเลิศ5 ปีซ้อนผมทำให้วัดบุรพาเนี่ยก็เป็นวัดแรกและวัดเดียว
ที่
ที่ทำได้5 ปีซ้อน
ที่มีสถิติ5ปีซ้อน
ครับผม
โอ้โฮน่าภาคภูมิใจมากเลยนะคะเนี่ยแล้วทุกวันนี้มีคนมาขอเป็นลูกศิษย์ลูกหาไหมคะ
ก็เยอะอยู่ฮะเราก็สอนไปเรื่อยๆไม่หวงอยู่แล้วตรงนี้เราต้องการให้มีการสืบสานอยู่แล้วเพราะว่า
เออไม่กัก ไม่หวง ค่ะ
ผมเกรงว่ามันจะหายไป
อืม
คือช่างทุกวันนี้อย่างอยู่ในเมืองบนนี่เป็นเมืองที่จุดกำเนิดของการแห่เทียนจริงๆแล้วช่างเก่งๆจริงๆหายาก
อืม ค่ะ
มีอยู่ 5-6 ทีม
อืม
แต่มีคนทำอยู่ประมาณ 30-40 ทีมแต่ว่าคนเก่งจริงมันหาน้อยหายาก
อืม ค่ะ เอ๊ะอาจารย์คะแล้วแต่ละปีเนี่ยอาจารย์จะคิดธีมหรือว่าคิดหาแนวคิดอะไรในการทำต้นเทียน มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรหรือใช้อะไรเป็นหลัก
ก็ตรงนี้ก็คือเราต้อง รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนา
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็เรื่องของตอนที่เป็นพระพุทธเจ้ามีเหตุการณ์อะไรมั่งที่มันสำคัญที่เราจะหยิบขึ้นมาทำเป็นเรื่องราวได้แล้วก็อีก10
อืม
ชาติก่อนที่จะ มาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็ต้องพยายามศึกษาเราต้องรู้เรื่องเพราะว่าเรื่องราวของการทำต้นเทียนนี่
อืม อืม
มันเป็นเรื่องราวของพุทธศาสนาโดยตรง
อืม
ไม่เกี่ยวกับศาสนาอื่น
ค่ะ
ตรงนี้
แต่ละชาติของพระพุทธเจ้า
ครับผมมันจะมีตอนที่สำคัญสำคัญของแต่ละชาติอยู่ไม่ใช่ว่าชาติหนึ่งมีครั้งเดียวมันจะมีหลายๆตอนเหมือนกัน
อืม
แล้วแต่เราจะหยิบยกขึ้นมาทำครับผม
ก็คือต้องศึกษาตรงนั้นแล้วก็หยิบยกขึ้นมาปีไหนจะเอาอะไร
ครับผมครับครับ
ค่ะ อาจารย์มองว่าจะเป็นช่างเทียนไปจนตลอดชีวิตไหมคะหรือว่าวางแผนยังไงไว้
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันมาถึงตรงจุดแล้วก็คิดว่าเขาคงจะทำจนหมดแรงทำนะ
อืม ค่ะแล้วมีลูกศิษย์ลูกหาคนไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเรากำลังฝากความหวังไว้กับเขาว่าถ้า หมดยุคของเราเนี่ยยังไงก็ยังมีเขาต่อจากเราได้
ก็ตอนนี้ก็มองดูอยู่ก็ตอนนี้ก็มีชุดหนึ่งทำอยู่วัดเลียบนี่
อืม ค่ะ
อันนี้ปล่อยมือให้เขาแล้วก็คือเราปรึกษาให้คำปรึกษาเขาอย่างเดียวเขาปล่อยมือเขาแล้วตอนนี้
อืม น่าดีใจ
อย่างวัดคุณแพนนี่ก็ปล่อยมือเขาไปแล้วก็คือเขามีอะไรมีแต่โทรปรึกษาถ้าเราอยู่ใกล้ก็แวะไปดูให้เขา
อืม ค่ะ ค่ะคืออาจารย์เนี่ยนอกจากไม่หวงวิชาแล้วยังพยายามให้เต็มที่
ครับผม
คือไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งเลย
ไม่ไม่ไม่ครับ
ในอนาคตอยากจะให้เขาก้าวต่อไปด้วยซ้ำแทนที่จะ
ครับผมยิ่งอยากให้เขาเก่งกว่าผม
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นความภูมิใจในระดับหนึ่งว่า
อืม
เราสามารถสร้างคนให้เก่งขึ้นมาได้
อืม ถือว่าเป็นศิลปะค่ะอาจารย์การทำเทียนอาจารย์อยากจะพูดถึงศิลปะชิ้นนี้ยังไง
ครับผม
ต่อคนที่เขาดูเราอยู่เนี่ยค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วเนาะมันมองหลายมุมแต่สำหรับผมนี่ก็คืออยากให้ หลายๆหลายๆคนที่มาดูนี่
อืม
รู้สึก รักอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนบนด้วยกันนี่
ค่ะ
ให้รักและก็หวงแหนประเพณีนี้มันซึ่งมันมีมานานแล้ว
อืม
มีมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่เรายังไม่เกิด
ค่ะ
คือมันอยากให้เขารู้สึกรักและก็หวงแหน
อืม นี่คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะฝากไว้นะคะ
ครับผมครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณความรักในศิลปะของอาจารย์ด้วยนะคะที่ทำให้เทียนของอุบลราชธานียังคงอยู่แล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อาจารย์สุคมนะคะเชาวฤทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ